สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Brother นะครับผมตัวนี้จะเป็น DCP T500W นะครับลูกค้าแจ้งมานะครับ หัวพิมพ์หมึกไม่ออกนะครับปริ้นออกมานะครับ สีดำใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา test หัวพิมพ์ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับ หรือทำขั้นตอนถัดไปนะครับ เบื้องต้นกดปุ่มเมนูนะครับ มันจะขึ้นข้อความว่า ink นะครับ กดปุ่มโอเคครับ จากนั้นมันจะขึ้น test print นะครับ ผมให้เรากดปุ่มโอเคครับ นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มโอเคอีกรอบหนึ่งนะครับปริ้นนะครับ จากนั้นกดปุ่ม start หรือปุ่ม mono นี้นะครับ เครื่องจะทำการปริ้นออกมาดูนะครับ เช็คดูน้ำหมึกด้วยนะครับ ว่ามีหมึกหรือเปล่านะครับผม เครื่องปริ้นออกมานะครับ สีดำไม่ออกนะครับ ออกมาเฉพาะสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองล้างหัวพิมพ์ดูนะครับ ผมจะเข้าล้างหัวพิมพ์แบบ maintenance นะครับ หรือเข้าหน้า safe mode ของตัวเครื่องนะครับ ถอดปลั๊กออกเลยนะครับ ถอดปลั๊กตัวเครื่องออกนะครับ จากนั้นกดปุ่มนะครับผม นะครับ เมนูค้างไว้นะครับ กดค้างไว้จากนั้นเสียบปลั๊กนะครับ ดูตรงหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นคำว่า maintenance นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับ พอมันขึ้นคำว่า maintenance แบบนี้นะครับ ผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับ ถ้าเครื่อง Brother ของใครนะครับ มีปุ่มตัวเลขให้กด 766 เลยนะครับ ตัวนี้มันไม่มีปุ่มตัวเลขเห็นไหมครับ ผมจะกดปุ่มบวกนะครับ ผมให้เป็นเจอเลข7นะครับ 7 แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นกดให้ถึงเลข6นะครับ โอเคครับ จากนั้นกดอีกทีนะครับ ให้เป็นเลข6ครับ กดโอเคครับ จากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ ปุ่ม mono นี้นะครับ นี่ครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับผม ตัวนี้จะใช้เวลาล้างหัวพิมพ์ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ เรารอนะครับ รอให้เครื่องนะครับ ล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จนะครับผม นี่ครับ เครื่องก็จะ cleaning หัวพิมพ์นะครับ พอเครื่องล้างเสร็จมันจะขึ้นว่า maintenance เหมือนเดิมนะครับผม ขั้นตอนนี้เรารอนะครับ ถ้าเราล้างแบบนี้เราไม่หายนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการแช่หัวพิมพ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จก่อน เดี๋ยวเรามา print test ดูอีกรอบหนึ่งว่า สีจะออกหรือสีจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เครื่องนะครับล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาหน้า maintenance เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกไปหน้าปกตินะครับ ผมโดยการกดปุ่ม 99 นะครับ ถ้าใครมีปุ่มตัวเลขอยู่ตรงนี้กด 99 เลยนะครับ มันก็จะออกไปหน้าปกติ เหมือนเดิมของเรามันไม่มีปุ่มตัวเลขเราก็กดลูกศรบวกตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลข 9 นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็กดไปอีกนะครับ ผมให้เจอเลข 9 ครับ โอเคครับ จากนั้นรอนะครับ ผมเห็นไหมครับ รอ เครื่องก็จะกลับสู่หน้าปกตินะครับ หรือหน้าที่เราพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เครื่องกลับมาหน้าปกติแล้วนะครับ จากของเดิมนะครับ ออกเฉพาะสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง เรามาดูว่าสีดำจะออกหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมกดปุ่มเมนูนะครับ เจอ ink กดโอเคครับ เจอ test print กดโอเคครับ จากนั้นปริ้นนะครับ quality นะครับผมกดโอเคครับ จากนั้นกดปุ่ม start นะครับ ปุ่ม mono นะครับผม เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมานะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้าเครื่องปริ้นถ้าใช้งานประจำอยู่แล้วโอกาสเสียเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อยนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้สีดำออกมาครับ100%เลยเห็นไหมครับ ไม่ขาดขาดแค่จุดเดียวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราสั่งปริ้นไปก็หายนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์หน้าปกติอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็หายนะครับผม จากที่ไม่ออกเลยนะครับ นี่ครับ ใครมีปัญหานะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ผมก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมตอนนี้เราก็จะ 20,000 subscribe แล้วนะครับ ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ